สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาว Mazda cx-5 ทุกคนนะครับ ผมก็ I am Automagwheel นะครับโมนะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ให้กับรถ Mazda cx-5 ของเรานะครับสำหรับ Mazda cx-5 ของผมก็เป็นรุ่น 2.2 นะครับ ก็เป็นเครื่องดีเซลนะครับกรองอากาศที่จะมาเลือกเปลี่ยนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกรองอากาศของ AutoX นะครับ เป็นกรอง รุ่นที่สามารถเปลี่ยนแทนกรองอากาศของเดิมติดรถได้เลยนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูรูปร่างหน้าตาของระหว่างกรองอากาศเดิมนะครับ กับกรองใหม่ของเราก่อนนะครับ ก็แกะไปเลยนะครับ โอเค สำหรับกรองอากาศ เดิมกับกรองอากาศใหม่นั้นนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทั้งสองตัวนี้เนี่ย ขนาดก็คือเท่ากันนะครับ หมายถึงว่าเราสามารถใส่เข้าไปในช่องเดิมของกล่องกรองอากาศเดิมติดรถเราได้เลยนะครับ แต่ว่ากรองอากาศเดิมกรองอากาศใหม่นั้นนะสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องของความหนานะครับ ก็คือความหนาของกรองอากาศเดิมเนี่ยก็จะค่อนข้างหนามากเลย หนากว่ากรองอากาศแต่งผมว่าน่าจะมาสัก1เท่านะครับ ก็คือหนาต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนลักษณะของกรองนั้นเนี่ยตัว ของเดิมติดรถนะครับ จะลักษณะเป็นผ้าที่มีความละเอียดสูงมากนะครับ คือเนื้อเนี่ยดูลักษณะคือแน่นมากเลยนะครับ ส่วนของใหม่ของเราเนี่ยก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะก็คือจะโปร่งนิดนึงนะครับ ดูแล้วไม่อัดแน่นมากเท่ากับของเดิมติดรถนะครับ แล้วก็ มีชั้นของตะข่ายนะครับ อีกหนึ่งชั้นปิดไว้ด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป DIY กันที่รถเราเลยไปเปลี่ยนที่รถกันเลยดีกว่าครับ และสำหรับตอนนี้เองผมก็มาอยู่ที่รถของคุณผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกรองอากาศใหม่แต่งของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการเปลี่ยนกรองอากาศแต่งใหม่ลงในรถ Mazda cx-5 ของเรากันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาแจ้งตำแหน่งที่เจ้ากรองแผ่นตัวนี้นะครับ มันจะถูกเปลี่ยนลงไปก่อนนะครับ ก็คืออยู่ด้านในตรงนี้นะครับ เดี๋ยววิธีเปลี่ยนเนี่ยง่ายมากเลย ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย มือล้วนๆนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูครับ ก็วิธีที่เราจะถอดกรองออกมานะครับ ก็ง่ายมากเลย สังเกตด้วยว่าตรงนี้จะมีเป็นกิฟอยู่1ตัวนะครับ เราก็ ดึงลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้มีแค่2ตัวเท่านั้นเอง วิธีทำก็เหมือนกันเลย ถอด ออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือให้เรา ใช้มือ2มือนะครับ จับแล้วยกกรองตัวนี้ขึ้นมานะครับ2มือจะสะดวกกว่านะครับ หลังจากแกะกิ๊บแล้วจะยกให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยับยกออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ายกไม่ยากครับ เพราะว่าท่อยางตรงนี้มันให้ตัวได้นะครับพอยกออกมาเสร็จแล้วเราก็เอากรองอากาศเดิมที่ติดรถของเรานะครับ ออกมาได้เลย ยกออกมาง่ายๆ สบายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอากรองอากาศใหม่ของเรานะครับ ใส่ลงไปแทนในตำแหน่งเดิมได้เลยครับ พอใส่ลงไปปิดแล้วก็เอาฝาครอบตรงนี้นะครับ ลงไปด้านล่างเดิมนะครับ ล็อกให้ดีนะครับ ให้เข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับ โอเคตอนนี้ก็คือเข้ารูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ขยับนะครับ หลังจากที่เราครอบลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะล็อก กลับนะครับ ก็กิ๊บตัวเดิมนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปฝั่งนี้นะครับ ตอนเอาออกกดออกอย่างนี้นะครับ ตอนเอาเข้ากดด้านเข้าไปด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็กดเข้าไป นี้นะครับ เสียงดังนี้แปลว่าใช้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ เปลี่ยนกรองอากาศแต่งลงในรถของเราเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ